ไปดูความคืบหน้าคดีเด็กช่างกลยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดเสียชีวิตนะคะล่าสุดทางสืบสวนนครบาลจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้อีก1รายนะคะซึ่งคนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยไปเยี่ยมเพื่อนๆผู้ก่อเหตุที่สน.ทุ่งมหาเมฆและออกมากล่าวหาว่าตำรวจเนี่ยจับแพะทั้งหมดพวกเขาคือผู้บริสุทธิ์ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสืบสวนนครบาลได้เปิดปฏิบัติการปิดเมืองกรุงล่ามือยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอด EP 2ได้เข้าจับกุมนายชนัญชิตอายุ 21 ปี 1 ใน 4 อดีตนักศึกษาช่างกลสถาบันแห่งหนึ่งย่านปทุมวันที่คอนโดในซอยอินทามระ 29 เขตพญาไทกรุงเทพในความผิดฐานร่วมกันสมคบตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือซ่องโจรและนำตัวมาสอบสวนขยายผลที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาโดยได้ตรวจยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบนะคะมีโทรศัพท์มือถือ1เครื่องสมุดโน้ตกระดาษประวัตินักศึกษาและสมุดบัญชีธนาคาร1เล่มค่ะ ปฏิบัติการนี้เป็นการขยายผลหลังจากติดตามจับกุม 8 ผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุยิงนายธนสรหรือหยอดห้องสวัสดิ์อายุ 19 ปีนักศึกษาปี 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกอุเทนถวายและนางสาวศิรดาหรือครูเจี๊ยบสินประเสริฐครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เสียชีวิตซึ่งถูกคุมตัวมาฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบผู้ร่วมขบวนการตั้งกลุ่มเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็กที่รวมตัวศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันสร้างโลกเสมือนจริงไล่ล่าเหยื่อก่อนจะออกหมายจับเพิ่มอีก3รายค่ะ ดังนั้นก็เลยนำไปสู่ปฏิบัติการย่ำรุ่งระดมกำลังกว่า 150 นายไปตรวจค้น 14 จุดเป้าหมายหลังจากใช้เวลาสืบสวนกว่า 1 เดือนนะคะกระทั่งจับกุมนายชนัญชิตซึ่งเจ้าตัวยังคงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะและจากการสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาเคยต้องโทษในคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนในพื้นที่สน.สุทธิสารนะคะ โดยภายหลังสอบปากคำและจัดทำบันทึกเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆต่อไป สำหรับนายชนัญชิตนะคะก่อนหน้านี้เคยไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกันเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนเข้าไปที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะคะครั้งนั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่ออ้างว่าทุกคนที่ถูกจับเป็นแพะรับบาปโดยยืนยันว่าไม่ได้รวมตัวกันเป็นแก๊งก่ออาชญากรรมแต่รวมตัวกันเพื่อติวหนังสือค่ะ